ไข่เยี่ยวม้าวันนี้ทำไข่เยี่ยวม้ากระเพราให้ดูนะคะบังเอิญเจ้เล้งมีขายไข่เยี่ยวม้าที่เป็นไข่เค็มเนี่ยค่ะเอามาหั่นไว้ละข้างในจะเป็นไข่เค็มไม่ใช่ไข่เยี่ยวม้าทั่วไปที่เรามีกลิ่นกำมะถันอันนี้จะไม่มีกลิ่นนะบังเอิญเมื่อวานไปที่อพาร์ตเมนต์ทำอพาร์ตเมนต์ที่ลาดกระบังเยอะอันนี้จะเป็นกระเพราที่บ้านปลูกเองเห็นเยอะจังเลยหน้านี้หน้าฝนโอ้โหกระเพราตามบ้านนี่ทำอะไรทอดกรอบดีไหมไม่ดีถ้าผัดกระเพราแบบเจ้เล้งเนี่ยนะคะเดี๋ยวเวลาจริงๆทานเนี่ยจะอร่อยเราจะเอาไข่เยี่ยวม้าเนี่ยมาทอดก่อนระหว่างที่ทอดแบบเนี้ยไข่แดงมันจะละลายออกมาไข่แดงละลายออกมาเนี่ยปั๊บเนี่ยเอาน้ำมันนั่นนะมาผัดพริกเอาเนี่ยค่ะพริกเจ้เล้งตำมาให้เสร็จพริกเนี่ยค่ะใช้อันเนี้ยค่ะ3พริก2พริกเนี่ยนะคะ พริกแห้งพริกสดแล้วก็กระเทียมกระเทียมจริงๆอ่ะกระเทียมจีนเนี่ยจริงๆเราก็นำเข้าอยู่แต่ว่าจริงๆฉันบอกเลยกระเทียมจีนจริงๆผัดเนี่ยไม่อร่อย กระเทียมนี้มันก็จะมีศรีสะเกษกับเชียงใหม่ศรีสะเกษกับเชียงใหม่เนี่ยจริงๆของเชียงใหม่ก็จะหอมน้อยกว่าศรีสะเกษนิดนึงศรีสะเกษจะลูกเล็กแกะลำบากพวกนี้ไม่ต้องแกะเปลือกนะคะเอามีดตบหรือเอา ครกตำพอออกมาน่ะตัดหัวไปปลายทิ้งพวกนี้แกะทิ้งเปลือกข้างในกินได้เนี่ยค่ะนี่แล้วก็นี่ใช้วิธีอะไรมาเดี๋ยวนี้มันมีไอ้ครกไฟฟ้าครกไฟฟ้าถูกมากเลยอันนึงไม่กี่ร้อยบาทซื้อมาบดเวลาจะตำเครื่องแกงเจ้เล้งตำเครื่องแกงเองนะคะเวลาแกงที่บ้านเดี๋ยวเราจะใช้เครื่องแกงตำเองง่ายมากเลยเอาตัวเครื่องครกไฟฟ้าบดก่อนพอครกไฟฟ้าบดเสร็จก็มาตำเครื่องแกงทำยังไงหลายคนถามเจ้เล้งแกงอร่อยนะคะแกงเขียวหวานไม่ต้องเยอะเลยเนี่ยแกงเขียวหวานเนี่ยพริกขี้หนูสดนะคะแล้วก็เอาพริกเหลือง หมู1 โลตะไคร้3 ต้นพอพริกอยู่ที่เราอยากเอาเผ็ด หรือเอาไม่เผ็ด สีเขียวปีเลยไหมไม่ของเราเขียวๆออกเหลืองเขียวปีนั่นเขาใส่สีตามร้านเราไม่เอาเนี่ยพริกขี้หนูอย่างเงี้ยเนี่ยเมื่อวานเด็ดมาจากบ้านสดๆเอาล่ะทีนี้เราจะกิน นี่นะคะเตาแก๊สเดี๋ยวได้ให้ดูสิเนี่ยกดง่ายๆเลยเนี่ยกดลงมาก่อน อันนี้ safety มากเลยเวลาเราเปิดปั๊บเห็นไหมฮะไฟแรงมากเลย แล้วก็ไม่มีเสียงของไทยน่ากลัวเชียวเนี่ยฮะเอาอันนี้ก็จะผัดใบกะเพราให้กินใบกะเพราจริงๆถ้าอร่อยจริงๆเวลาผัดเนี่ยนะคะ เจ้เล้งแนะนำว่าใส่พริกแห้งกับพริกสดนี่ลูกน้องตำเละไปหน่อยจริงๆต้องหยาบๆเอาตามนี้แต่นี่คือข้อที่1พริกไม่ให้เด็ดก้าน แล้วก็แต่พริกแห้งเด็ดนะคะพริกสดไม่เด็ด กระเทียมไม่ปอกเปลือก เพราะนั้นพวกนี้ทอนนั่นปั๊บมันจะหอมเจ้เล้งเป็นคนผัดใบกะเพราอร่อย นะคะแต่วันนี้เราจะทำใบกระเพราแบบไหนเอาไข่เยี่ยวม้าเค็มไข่เค็มแต่เป็นไข่เยี่ยวม้ามาทอดก่อน นี่น้ำมันเย็นก็กินน้ำมันดีหน่อยไม่ค่อยกินน้ำมันของบริษัทโฮอยู่เขาบังเอิญเป็นเพื่อนกันสนิทกันเนี่ยค่ะ เดี๋ยวประมาณสอง
เดี๋ยวจะมีเตามาขายนะคะเพื่อนๆ
มีค่ะมีเตามามีกระติกน้ำอย่างดีมาเนี่ยค่ะ เนี่ยกระทะอย่างดีเห็นไหมไม่ต้องร้อนก็ตั้งได้ เนี่ยค่ะไข่เยี่ยวม้าเค็มใครกินไม่เป็นลองกินนะคะอร่อยมากเลย
ไข่เยี่ยวม้ามีขายที่ร้านเจ้เล้งไหมคะ
ไข่เยี่ยวม้าเหรอคะมีค่ะแพ็คหนึ่ง50 บาทมี6ลูกนะคะ มีเลยค่ะ นี่ค่ะร้อนแล้วนะคะเนี่ย เอาไข่เยี่ยวม้าทอดก่อนนะคะ ทอดเงี้ยค่ะเนี่ย เจ้เล้งก็พยายามเอาไข่ขาวทอด เวลาทอดพวกนี้ปั๊บเนี่ยเดี๋ยวไข่แดงมันจะละลายลงไปนิดหนึ่งไอ้น้ำมันเนี่ยมันจะมีไข่แดงเวลาผัดกับพริกเนี่ยมันจะอร่อยมากเวลาตำพริกพวกนี้เสร็จเจ้เล้งแนะนำให้ว่าจริงๆจะผัดใบกะเพราเนี่ยเจ้เล้งก็แนะนำให้ใส่เกลือนิดนึงการที่ใส่เกลือนิดนึงข้อที่หนึ่งเราไม่จำเป็นที่จะต้อง ไปใส่ซอสเยอะไปซอสเยอะไปจริงๆมันก็ เจ้เล้งว่าไม่อร่อยเอาแค่พอประมาณให้หอมแล้วก็เอาเกลือผสมแล้วก็สิ่งที่สำคัญให้ใช้พริกไทยด้วย เจ้เล้งผัดไข่พริกผัดใบกะเพราจะมีพริกไทยหน่อยนึง นี่ค่ะทอดให้ไข่ขาวมันเกรียมๆนะคะ นี่นะคะเมื่อกี้คือกระทะไม่ร้อน คือกระทะพวกนี้อันนี้มันเป็นกึ่งหินนะคะเป็นหินพอเป็นหินเนี่ยเวลา ทอดเนี่ย ดีกว่ากระทะเทฟลอนที่เขาโฆษณาขายกัน ตัวหินเนี่ยนะคะบอกได้เลยนะคะว่าเวลานั่นเนี่ย ล้างขัดไม่หลุดค่ะ พวกนี้มันเคลือบอยู่ในนี้แข็งมากเลย เนี่ย แพ็คหนึ่งมี6ลูก50 บาทนะคะทานกับขิงอ่อนก็อร่อยขิงดองค่ะร้านเจ้เล้งมีขายขิงดองนี่เป็นของเชียงรายเขาเอาจากขิงแก่มาในตัวขิงแก่มันจะมีแง่งเล็กๆยื่นออกมาใช่ไหมคะเขาตัวนั้นมาทำแล้วตัวขิงแก่เนี่ยเขาส่งไปขายที่ไต้หวันเจ้เล้งว่าตรงนั้นน่ะอร่อยเพราะมันไม่ขมไม่เผ็ดนะคะ เริ่มมีกระเด็นนิดๆนะคะ เจ้เล้งก็เป็นคนชอบทำกับข้าวนะคะถึงกระเด็นก็ไม่กลัวเสื้อเลอะก็ไม่กลัว เป็นคนชอบ กินชอบทำแล้วก็ให้ลูกน้องกิน เนี่ยค่ะเห็นไหมคะไข่แดงมันจะละลายออกมานิดๆมันจะฟูออกมาเนี่ยค่ะ พวกนี้เราทำแล้วเราเก็บไว้ใส่กล่องนะคะเดี๋ยวเราอย่าเพิ่งใส่ผักเราใส่พริกผัดลงไปใส่พวกนี้ผัดทำให้เรียบร้อยจากนั้นแล้วเนี่ย เวลาเราจะทานเราก็เอามาเจ้เล้งก็จะเอาไข่ใส่ไว้กล่องนึงหมูใส่ไว้กล่องที่ผัดแล้วเวลาจะทานเอาไข่เข้าไมโครเวฟแป๊บแล้วลงไปทอดอีกแป๊บนึงแล้วหมูลงไปทอดเอาหมูลงไปผัดแป๊บแล้วก็ใส่ใบกะเพราคือปรุงให้เสร็จใครอยากทานอะไรก็เอาขึ้นมาทานได้เลย นี่ค่ะนี่เริ่มเสร็จแล้วเนี่ยค่ะ มันจะเป็นฟองฟองนี่เกิดจากไข่แดงนะคะ เนี่ยค่ะเห็นไหมฮะ ไข่แดงมันจะเกาะเดี๋ยวนี้เขามีกินเป็นผงไข่แดงมาผัด เคยทานไหมฮะวันนั้นเจ้เล้งไปทานที่เมืองไทยเขาจะมีร้านหนึ่ง อยู่แถวประตูน้ำเป็นของคนจีนมาเปิดมั่งเก่งนะคะเขาเอา ไปกินซีฟู้ด กินเสร็จแล้วก็ เอาไข่แดงมาผัดกับกุ้ง กลิ่นมันเริ่มหอมเดี๋ยว พนักงานจะกระจุยกระจายวันนี้ทำเย็นหน่อยเพราะตอนกลางวันเวลาทำจะมีซัพพลายเออร์มาเยอะ ไม่ค่อยสำเร็จ นี่ค่ะ เนี่ยค่ะมันจะเป็นไข่แดงนัวๆเนี่ยค่ะ เดี๋ยวนะคะเดี๋ยวมันละลาย นี่คือไอ้ที่ฟูๆนี่คือน้ำไข่แดงเนี่ยเป็นกระทะเห็นไหมคะ เนี่ยค่ะที่ฟูคือไข่แดง เดี๋ยวเปิดประตูหลังไว้ดีละ นี่ค่ะ เตานี่ดีนะคะเวลาทำเนี่ย ดีกว่าเตาหลังบ้าน <coughs> ดีกว่าพวกใหญ่ๆเถอะทะเพราะอะไรรู้ไหมฮะเพราะว่าเตาเนี่ยมันกระทัดรัดแล้วมันเป็นสแตนเลสและหนาและเช็ดทำความสะอาดได้ แล้วก็ไฟ สำหรับคนที่ทำอาหารเนี่ยทั่วๆไปเจ้เล้งว่าพอดีอย่างเงี้ยร้อนไปใช่ไหมเราก็หลีไฟละเนี่ยยังหลีไฟได้อีกเนี่ยเห็นไหมฮะ เนี่ยค่ะ เรากลัวมันจะไหม้ไหมเพราะเมื่อกี้เราทอดไปทีหนึ่งแล้วน้ำมันมันเริ่มข้นเห็นไหมฮะ สำหรับคนที่ทำกับข้าวทานกันคนไม่เยอะ2 คน 3 คนเนี่ยจะเรียกว่าใช้เตาแค่นี้ก็พอยิ่งอยู่คอนโดเขาห้ามใช้อย่างเงี้ยแอบใช้เข้าไปได้เลยเล็กๆไม่มีคนรู้ ใช้เตาไอ้กระเตาไฟฟ้าไอ้ที่เป็นไฟฟ้าเสียบเป็นไหมฮะกำลังจะอร่อยมันดับซะแล้ว หงุดหงิด เจ้เล้งก็แนะนำให้คนอยู่คอนโดใช้อย่างเงี้ยใช้อย่างเงี้ย นี่ค่ะ เนี่ยเราเปิดไฟอ่อนละถ้าเราใช้เตาใหญ่เนี่ยบางที มันลำบากแล้วอยู่รูไหนซอกไหนก็กินได้ แม้แต่ออฟฟิศยังกินได้เลยเห็นไหมฮะเนี่ย น่ากินละ เนี่ยนี่คือน้ำไข่แดง เห็นไหมฮะหอมมากเลยหอมไหม หอมนะ
หอมมากค่ะ
เนี่ย แล้วก็พริกลงแล้วชอบเผ็ดไหมล่ะ เจ้เล้งอ่ะชอบแลบๆ โอ้เยอะเลยไหมพริกเยอะมาก เดี๋ยวจะผัดแจกก็ได้ไม่ใช่ ผัดแล้วก็ส่งไปตามบ้าน เมื่อกี้เราหรี่ไฟไว้ เราก็ดูที่ว่าน้ำมันน้อยไปไหม ทุกคนเตรียมตัวนะ <laughs> ตัวไข่ตัวมันนะ นี่ค่ะใส่น้ำมันอีกหน่อย นี่ค่ะไม่ต้องไฟแรงค่อยๆทำเนี่ยสอนลูกทำก็ได้ค่อยๆเนี่ย ไฟอ่อนๆผัดไปเรื่อยๆค่อยๆผัดให้มันหอม นี่บนโต๊ะทำงานนะคะคนชอบทำ ใส่อะไรใส่เกลือนิดนึงใส่พริกไทยหน่อยนึงนี่ค่ะเจ้เล้งชอบพริกไทยตำเองเนี่ยค่ะไม่ต้องละเอียดใช้เครื่องหยาบๆทำแค่เนี้ยลูกน้องเจ้เล้งทำใส่พริกไทยหน่อยเดี๋ยวเผ็ดแลบเลย นะฮะแล้วก็ใส่เกลือเวลาผัดพวกนี้ใส่เกลือแต่น้ำตาลใส่ทีหลังผัดใบกะเพราต้องใส่น้ำตาลนะคะ นี่ค่ะ ใส่เกลือ ผัดไปพร้อมพริกมันจะหอม เนี่ยผัดอย่างนี้นี่ผัดเยอะเยอะทำไมไม่ต้องผัดไปเสียเวลาเราไม่ค่อยมีเวลาใช่ไหมฮะผัดตัวนี้กับหมูใส่กล่องไว้แล้วก็ตัวนี้ก็ใส่กล่องต่างหากแล้วเดี๋ยวเวลาจะกินก็มาผสมกันละง่ายๆเอง เข้าเว็บก็ได้แป๊บหนึ่ง นี่เยอะนะคะผัดอย่างเงี้ยหมูครึ่งโลอ่ะ ใส่ให้หมดไปเลย เอาหมูมาอีกถ้วย ใส่ไปเลยทีเดียว ไม่งั้นตรงลูกน้องจะเหลือนุ่นเต็มบ้านนี่เต็มบ้าน พูดเยอะมากเลยใช่ไหมฮะ เจ้เล้งเป็นคนทานแซ่บ
jaeleng ใช้กระทะของอะไรคะ
ของ อะไรฮะ บูของวันนั้นไปเกาหลีไปแถว อะไรนะฮะ แถวที่เขาทำหน้ากันนะฮะ เรียกอะไรนะ อยากไปเห็น อยากดูเขาทำหน้าไงทำหน้าเกาหลีจริงๆคนไทยโดนหลอกเพราะคนที่ทำเกาหลีพวกนายหน้าพาไปเนี่ยเจ้เล้งไม่อยาก เขาหลอกครึ่งราคาจริงๆเวลาไปเกาหลีทำเนี่ย เหมือนลูกเพื่อนเจ้เล้งเขาไปทำเขาก็ไปสถานทูตให้คนสถานทูตแนะนำนั่นคือนี่เร่งไฟหน่อยละหอม เนี่ยค่ะ นี่เริ่มเร่งไฟละ ผัดให้มันหอมก่อนเวลาผัดพวกนี้ใส่เกลือลงไปผัดใส่พริกไทยผัดอย่าเพิ่งใส่น้ำเดี๋ยวตอนใส่ไฟซีอิ๊วหรืออะไรอย่าเพิ่งใส่ นี่ค่ะเวลาผัดเนี่ยให้น้ำ ในพริกมันละลายออกมานะคะ น้ำในพริกมันละลายออกมาให้เป็นน้ำมันก่อน นี่เจ้เล้งไม่ใส่พวกมีน้ำลงไป การที่ไม่ใส่มีน้ำลงไป ไม่ใส่มีน้ำลงไปเพราะว่าอะไรเพราะว่าพอใส่น้ำลงไปผัดหมูแล้วเนี่ยน้ำหมูมันออกก็จะไม่อร่อยทีนี้อย่างร้านที่เขาขายเนี่ยผัดแป๊บแป๊บแป๊บเสร็จเราไม่ค่ะเราค่อยๆผัด นี่ค่ะใส่หมูละพอหมูจริงๆเนี่ยเยอะมากเลยเห็นไหมฮะนี่กินได้10 คนนะคะ หมูครึ่งโลจริงทำเองถูกมากเลยเราไม่มีเวลาก็เตรียมไว้วันไหนมีเวลาเสาร์อาทิตย์ปรุงไว้ เนี่ยค่ะ ก็ไม่ต้องไฟแรงมากหรอกเชื่อเจ้เล้งเพราะว่าอุปกรณ์ดีอะไรดีไม่จำเป็นต้องแรงมากแค่นี้ก็อร่อยแล้วค่ะ นี่ค่ะ เจ้เล้งก็ซื้อเนี่ย อันนึงเท่าไหร่เองไม่กี่บาทเองตาม ชาวบ้านนะคะไม้ ตะหลิวอย่างเงี้ยจริงๆอันนี้ใหญ่ไปหน่อยต้องเล็กกว่านี้นิดนึง ต้องเล็กกว่านี้นิดนึง เจ้เล้งเป็นคนชอบซื้อตะหลิว ซื้อที่เป็นเครื่องครัวเจอซื้อวันก่อนไปตลาดน้ำลำพญา ไม่เคยไปหรอกแต่ชอบมากเลยซื้อของชาวบ้าน ถั่วฝักยาวนะคะถ้าชาวบ้านปลูกเองซื้อเลยกินได้ผัดพริกขิงอร่อยมากเดี๋ยววันหลังจะมาผัดให้ดูอร่อยแบบทุกคนใครทานของเจ้เล้งมาโอ้มันอร่อยจริงๆเนี่ยค่ะเริ่มเข้าเนื้อตอนนี้เราจะไม่ใส่น้ำมันละเราก็จะให้น้ำมันนี่ออก เราปรุงรสให้พอดีแล้วเดี๋ยวเราก็เก็บ ช่วงนี้ใบกระเพราเยอะก็ผัดใบกระเพรากินกัน ผัดให้หมูสุก แล้วก็เริ่ม ต้องใส่ซอสสองอย่าง อันนี้จะเป็นแบบถั่วเหลืองนะคะ หอมมากเลยซอสมัสตาร์ด ไม่ต้องเค็มมากเพราะเมื่อกี้ใส่เกลือแล้ว นี่ ซอสถั่วดำ จะเป็นออกหวานนิดๆเวลานึ่งปลาก็ใช้สองตัวนี้นะคะต้มพะโล้ก็สองตัวนี้ค่ะ เนี่ยค่ะแค่นี้เอง ถามว่าขนาดไหนอยู่ที่เราชอบแต่เจ้เล้งใช้กะเอา น่าทานแล้วเห็นไหมคะ เสร็จแล้วเนี่ย ตั้งเยอะไม่กินหมดหรอกค่ะเดี๋ยวเจ้เล้งก็ใส่กล่อง เก็บไว้ค่อยๆทาน เนี่ยค่ะอันนี้กระเพราพริกแห้งกับพริกสดนะคะจะไม่เหมือนตามร้านเขาขายกัน เดี๋ยวลองชิมซิ สักนิดนึง พอดี อ๋อยังไม่ได้ใส่น้ำตาลขาดน้ำตาลนี่ ต้องมีน้ำตาลนะคะกระเพรา นี่ ผงซุปสักหน่อยนึงเห็นไหมคะ เผ็ดแบบ พริกไร่หนึ่งอะค่ะเนี่ยค่ะ น่ากินไหมคะพอดีแล้วล่ะเมื่อกี้ยังไม่ได้ใส่น้ำตาลใส่น้ำตาลปั๊บพอดีเลย อ่ะ คนยืนถ่ายให้ชิมหน่อย ทอดทานเผ็ดไหมทานเผ็ดนะ
ทานเผ็ดได้ค่ะ อร่อยมาก
ถูกไหม ไม่ต้องพูดใช่ไหมไม่ได้โม้ใช่ไหม
ไม่ได้โม้ค่ะ
ไม่ใช่เอาใจนะเนี่ยค่ะแล้วไข่เยี่ยวม้าเนี่ย ไข่เยี่ยวม้านะคะ เราก็จัดอย่างนี้เดี๋ยวให้ดูนะคะเนี่ยค่ะ เขาเรียกกระเพราไข่เยี่ยวม้า นี่ค่ะนะคะไม่ต้องเอาหมดเอาแค่นี้แหละแล้วก็ตักนี่ราด อ๋อนี่ยังนี่เดี๋ยวขอตักเก็บหน่อยนึงแล้วเดี๋ยวจะมาทำ เพราะอันนี้ส่วนหนึ่งเราจะต้องเก็บ ไว้วันหลังทานอย่างที่บอกค่ะทำทีเดียวเนี่ยหมู60 บาทเองเนี่ยดูสิเท่ากับเท่าไหร่เนี่ยไปซื้อ เนี่ยค่าหมู60 บาท กะเพราเราก็เรามีเอง นี่นะคะเวลาตักเอาน้ำเก็บด้วยเดี๋ยวจะใส่ใบกะเพราให้ดู ไม่ต้องมีอะไรเลยแค่เนี้ยแค่มีซอสจำไว้นะคะนี่น้ำมันหอยก็ไม่ใส่ เพราะไม่ใส่บางทีคอเลสเตอรอลเยอะไป เอาละแค่นี้นะคะเดี๋ยว เนี่ยนี่กินได้ตั้งกี่วัน ทำไม นี่นะคะเดี๋ยว พอจะใส่ใบกะเพราเราก็จะใส่น้ำหน่อยหนึ่ง นิดหนึ่ง กะเพราผัดสุกๆหอมนะคะนี่กะเพราปลูกเองไม่ต้องซื้อริมรั้วนั่นแหละ ข้างถนนตรงไหนมีก็ขโมยเขาเก็บหน่อย <laughs> เนี่ยค่ะ เสร็จละ น้อยไปเดี๋ยวเด็กเขาจะได้กินกัน นี่นะคะอันนี้ เละไปหมดไหมฮะ อันนี้เรา ทอดไปละนี่คือผงซุปที่เมื่อกี้ใส่ เนี่ยนะคะจากนั้นเราก็ตักลงไปแค่นี้ เห็นไหมฮะ จานเนี้ยเหรอฮะ ค่าไข่30 บาท ถึงไหม30 บาท ไข่หั่นสี่นะคะแบบนี้ทอดไว้เดี๋ยวหากล่องมาใส่แล้วเนี่ยค่ะ หมูนี่เหรอ ประมาณ5 บาทเองเพราะหมดเนี่ย แค่60 บาท ซอสนี่ขวดนึงน่าจะ70 บาทเองนะฮะถ้าจำไม่ผิดเนี่ย อุ้ยทานได้นานเวลาทำกับข้าวใช้เกลือช่วย เกลือผัดพวกนี้นะคะเอาพริกแห้งพริกสดกระเทียมเครื่องไฟฟ้าบดกรึบเดียวเองเนี่ยค่ะ แล้วก็ เวลาผัดใส่เกลือใส่พริกไทยลงไปก่อนนำ นะคะผัดพริกให้หอมไฟเนี่ยไม่ต้องแรงกระทะแบบนี้เห็นไหมฮะเล็กนิดเดียวพกไปไหนก็ได้พริกไทยทำไมถึงไม่แนะนำให้ซื้อไอ้พริกไทยขวดเราขายอยู่เรารู้เวลาทำมันคนละกลิ่น นั่นเขามีผสมก้านไม้ถ้าเจ้เล้งรู้มานะคะ มันจะมีกลิ่นอย่างเงี้ยตำเองถูกๆซื้อไม่กี่ตังค์กึบกึบกึบเดียวเองเนี่ยใส่ไอ้เครื่องบดนั่นกึบเดียวปั่นกับพริกก็ได้ นะคะไม่ต้องละเอียดอย่างเงี้ยได้แล้วเนี่ยค่ะ เจ้เล้งจะเป็นคนทานพริกไทยเยอะขิงเยอะและเนี่ยผงซุปเนี่ยค่ะอันนี้เจ้เล้งใช้กล่องใหญ่ประมาณ800 บาทกิโลหนึ่งอันนี้ถ้าเป็นแบบนี้น่าจะ70 บาทเอง70 บาทก็ทานได้ตั้งเยอะนะคะ ซองหนึ่งเนี่ยได้ตั้งหลายครั้ง นะคะซองหนึ่งได้หลายครั้งไม่ได้ครั้งเดียวเนี่ยค่ะ น่าทานไหมคะ จานนี้ ไม่เกิน50 บาท เนี่ยค่ะ ว่างๆคนแก่ก็หาเรื่องมาทำให้ทานนะคะให้รู้จักประหยัดจะได้รวยเหมือนเจ้เล้งถ้าการรู้จักใช้เงินเนี่ยจะรวยเจ้เล้งเองเป็นคนชอบทำกับข้าวทำไม่เป็นหรือทำเป็นก็จะพยายามถามไม่อายที่อยากจะเรียนรู้ไม่อายที่จะผิดนะคะจะเป็นคนยอมรับความจริง จริงๆซื้อซอสออนไลน์ได้ไหมได้แต่ต้องห่อให้รุนแรงหน่อยก็70 บาทมีค่าส่งเนี่ยค่ะซื้อออนไลน์อยากจะซื้อออนไลน์ร้านเจ้เล้งก็ซื้อมาแต่ซื้อกระเพราออนไลน์ไม่ได้นะคะ ซื้อซอสได้ค่ะนะคะซอสแล้วก็ผงซุปนะ